ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นะครับ ในโหมด Squid Game นะครับ วันนี้จะทำเป็น อี พี สามนะครับผม ก็ ทำทีเชิ้ตมาใหม่ด้วยนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ อี พี สามนะครับ ก็ เอ้ย Squid Game ซีซั่นสองเนี่ยแหละที่ผมอยากเล่น เนี่ย ที่เนี่ยที่ผมอยากเล่นเพราะมันมีหนีน้ำท่วมนะครับผม ก็ครั้งที่แล้วนะที่จำได้ไหมที่ผมแบบอือหือหนีแล้วตายอ่ะ โอ้ยไม่ได้ผู้คุม ถ้าได้ผู้คุมนะครับก็น่าจะดีนะ ไปกันครับผมที่ เกมที่หนึ่งครับ โกโกวาโกซี โอ้ แป๊บ หยุดเลยตบตา โอ้หยุดทัน เสี่ยวปืนอะ เอ้ย แป๊บเอ้ยหยุดทันเอ้ยน่าจะได้ที่หนึ่ง อุ้ยก็ที่หนึ่งอะครับ ก็ที่หนึ่งอะครับ เช่น number one number one ไปละ โอ้ มีคนตาย เกมนี้มันผลักไม่ได้เหรอผลักได้ไหม ผลักสิผลักไม่ได้ด้วย เอ้ยไอหัวแดง โคตรเท่ จบ เดี๋ยวจะโกโกวาอะไรอีกแล้วคนมันจบแล้วอ่ะ มันจบแล้วนะคนมันเหลือน้อยมากแล้ว อ๋อมีคนที่ยังไม่ได้เริ่มเกมตาย คนยังไม่ได้เริ่มเกมครับ แต่ดูคนรอดสิมันเหลือน้อยจริง เออมันค่อยสนุกหน่อยฮัลโหล จริงอะไร ไม่เอ้ยมันมีคนยังไม่ได้เริ่มเกมอยู่ตรงนู้นน่ะตั้งสองคนนะหรือคนเดียวครับ ก็ คนรอดก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าด่านนี้ครับผมมีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งแบบ อยู่นะครับมีสิทธิ์อยู่นะครับ แต่ผมจะเล่นไม่ค่อยถนัดไอ้ด่านที่มันเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ทายเลขคู่เลขคี่นะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ ผมเดาเอาอะว่ามันสุ่มได้อันไหนนะครับ โอเคครับ ผมขอแอบอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะสุ่มใครครับที่จะได้ถือระเบิด ไอตอนที่ผมแคสเมื่อ อี พี สองนะ ผมตายแบบโดนระเบิดตายนะครับผม ก็ขอแอบมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ให้ไม่อยากโดนระเบิดนะ ไม่อยากแบบโดนสุ่มระเบิดอะ ยี่สิบสี่วิครับ ถ้ามีใครอยู่กับระเบิดผมหนีนะครับ ถ้าเขาเอามาให้ผมนะ โว้ย ชี้อะไรผมไม่มีระเบิด ยิงอะไรผมไม่มีระเบิดครับ อ้าวได้ มาดิ คิดกลัวหรอ คิดว่ากลัวหรอ ผมทำอะไรผิด เออจาน ยิงมั่วละ ยิงมั่วละ โอ้ โอเค ตัดกำลังชัวร์เลย ขอหนีก่อน ขอหนีก่อน ขอหนีก่อนครับ จานอุ้ยหนีไม่ได้ โอเคครับ เราก็ต้องวัดใจครับผม มา ไอ้พวกที่จะยิงเนี่ยยิงทำไม ไอ้ผู้คุม เนี่ย จริงๆสมควรตายด้วยซ้ำไม่ใส่หน้ากากเนี่ยครับ พิมพ์อะไรผมไม่เข้าใจครับ โทษที ฮัลโหล จะเข้าไปทำไมอะป๊อหรอ โอเคครับ ก็มีเบสบอลฟาดผู้คุมซะเลย นี่ ผมฟาดผู้คุมเลยอะ ฟาดผู้คุมเลยอะ H อะไรนะ H R F J เหรอ นี่ฟาดผู้คุมครับ ไล่ฟาดผู้คุมครับ นี่ ไล่ฟาดผู้คุม นี่ ไล่ฟาดผู้ ไล่ฟาดผู้คุม ไล่ ไล่ฟาดผู้คุม ผู้คุมต้องตายด้วยนะมือผมเนี่ย ไหวเปล่า นี่ไงเลือดเหลือน้อยแล้ว มา มานี่ ให้ผมตีให้ตาย ผู้คุมเวน มานี่ ฆ่าคนใช่ไหม นี่เมื่อกี้มีมายิงผมเล่นเหรอ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด เออ ไล่ตีมัน ไล่ตีมันพวก ไล่ตีมัน จะมาตีทำไมล่ะ เขาเสียโอกาสแล้วครับ โอ้ย โอ้ย เอาผมตาย ฮัลโหล โอ้โห โกงอ่ะ เฮ้ย มันไม่ใช่นะ เฮ้ย เลือดผมเหลือเยอะมันตีสองครั้งเลยเหรอ อ่ะได้ นี่ ต้องมีวิจารณ์กันหน่อยละครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โปร โปร ไหนดูดิไอ้ผู้คุมนั้นตายายยัง เออตายไปแล้ว กากว่ะ มาครับ โอ้ผมเด้ง โอเคครับ ก็มันจะเอียงจอดูหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเวลามันไอ้นั่นมันจะไม่ ได้นะครับ ก็ เข้าใหม่ โดนตัดกำลังตายเลย ตอนนี้ก็รอไป รอไป รอเข้าสู่แมปใหม่นะครับผม เลือกซีซั่นสอง ไม่อยากสุ่มเจอไอ้ผู้คุมคนนั้นอะ ไอ้หัวแดงอะ ไปในแบบนี้จะมีคนไทยเหมือนครั้งที่แล้วไหมครับ กี่วิอ่ะ กี่วิเนี่ยสิบเจ็ดวิ เอออยากค้างอยากค้างโอ้รอตายเลยก็ค้าง อยากเล่นซีซั่นสองอยากหนีอ่ะอยากหนีตอนน้ำท่วมอะครับ อยากหนีน้ำท่วม ผมอยากหนีน้ำท่วม ผมไม่ได้อยากอันนั้นมันไม่มีผมอยากเล่นนะครับผมผมอยากเข้าชิงอ่ะอยากอยากแบบอยู่ที่หนึ่งอ่ะ เป็นไปได้ไหม โอเคครับอันนี้ไม่ใช่ซีซั่นสองอันนี้ เอออย่างนี้ก็ดีผลักคนเล่นได้ครับนี่นี่ จะผลักให้ล้มทั้งหมดเลยไม่ให้เข้าเส้นชัยด้วย โอ้ยไม่ได้ผู้คุมจักตาเลย จะมีไหมที่ผมจะได้ผู้คุม ต้องใช้ Robux ใช่ไหมผมถึงจะเป็นผู้คุมได้ฮะ มาเดี๋ยวผมผมจะมาผลักคนในนี้นะครับผม ไม่ให้ผมไปก่อน ผมจะผลักไม่ให้เข้าเส้นชัย ขึ้นไปเลยเพื่อน เออล้มไป ไอ้นั่นโดนยิง นี่ผลัก ผลัก อ้าว ไปครับผม หยุด อืมอยากจะผลักผู้คุมซะหน่อย หยุดครับผม ขอออกให้ผลักผู้คุมสักหน่อยแล้วกัน หมันไส้ ไปพาคนนู้นครับผม ไม่ให้เขาเส้นชัยโอ้โห ผักครับผม ไม่ให้ไป ผ่านได้ใช่ไหมผ่านเหรอผ่านเหรอผ่านเหรอซ้ำซ้ำผ่านต้องซ้ำ ไม่ให้ผ่าน เราจะทำผิด ใจเย็น ไปครับก็จังหวะนี้ก็หนีก่อนมันมีคนจะมาถือระเบิด เบิดลามานูนไปครับผม อือสวยงาม จะ เฮ้ยเฮ้ยผมเป็นคนถือเดี๋ยวเอาไปให้คนนู้นก่อน เอ้ยเอ้ยไปไหนอะ เก้าสิบเอ็ดวิครับผมจะไล่ตามคนอื่นครับ ไปเอาไปสิโอ้ย จะตายอีกแล้ว นี่แหละคนนี้แหละ เอาไปละ ผมไม่ยังเหลือเวลาอีกเยอะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปให้คนอื่นนะครับ คนอื่น มาดูกันว่าเขาจะ แล้วจะมาสุ่มอะไรผมล่ะนี่ไงคนนี้เอาเอาโอ้ยไม่รับว่ะ เราต้องให้เขาอยู่นิ่งๆครับผม นี่เอาต่อให้ตำรวจเลยเอาตำรวจผลัก เอ้ยเอาตำรวจจะมาผลักทำไม โอ้โอ้ยคนตัวนี้เอ้ยมีอยู่คนหนึ่งเขาวิ่งไปแล้ว แต่เขาอยู่นิ่งๆเขาไม่รู้หรอกว่าผมถืออะไรอยู่ โอ้ยเขาหนีว่ะ ให้ให้ผมให้ ให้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  ให้เลย เนี่ยให้ให้ให้ เอาไปรับไป รับโอ้ยจะมาผลัก ยี่สิบสี่วิไม่อยากตายฮัลโหล เอาไปเลย นี่โอ้ยต้องเราต้องโดนตัวเขานะครับผม โอ้ยแล้วสิบหกวิแล้วเออเอาพวกนี้ก็ได้วะ อืมมานี่มานี่ มานี่ ให้ให้ให้ อ่ะอยู่อยู่นิ่งๆซิ โอ้ยจบจบ ทำไมมันไม่ให้วะ ผมโดนตัวคนอื่นไปตั้งหลายรอบอะ ไม่ให้เลยอะ เฮ้ย เปลี่ยนเซิร์ฟ ไม่เล่นแล้วอันเนี้ย โคตรโกงเลย ให้อันให้คนอื่นไปตั้งเยอะมันไม่ให้อ่ะ โดนคนอื่นตั้งเยอะแต่มันไม่ให้อ่ะ ไอ้ผู้คุมนั้นก็ผลักอยู่ได้ อ่ะเดี๋ยวรอบเนี้ยถ้าเป็นนะจะไล่ให้ได้เลย ถ้าถือระเบิดนะจะไล่ให้ตายหมดเลย ถ้ามีใครถือระเบิดผมจะวิ่งหนีอย่างเดียวอะแล้วผมจะผลักไม่ให้ล้มด้วย สุ่มใครไม่สุ่มโอ้ พอโดนตัวคนอื่นมันก็ไม่ให้คนอื่นเป็นต่อ จริงๆในสควิตเกมไม่มีนะ ที่ดูหนังมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีหรอกให้ใครถือระเบิดอะ ได้รอบนี้รอบนี้รอบนี้นะ ผมต้องได้ไปถึงด่านที่โดดกระจกให้ได้ ถึงผมจะไม่รอดผมก็จะไปให้ได้ ถ้าไปไม่ได้ ต้องมีปัญหา ไอ้นี่ อะไรอ่ะ ขึ้นอะไร ไป เอาเอา เอา อะไรวะ เป็นอะไรนักหนาฮัลโหล ขึ้นอะไรอีกแล้ว อ่ะต้องรอไปอีกนาน ไม่เคยจะได้แบบที่หนึ่งอะรอบนี้ขอหน่อยเหอะขอผู้คุมหน่อยเหอะ ในชีวิตนี้จะได้เป็นผู้คุมสักรอบไหม มันก็ต้องมีอ่ะ อันนี้เป็นแต่ผู้เล่นอ่ะมันก็เบื่ออย่างเดียวอะดิ อี พี หนึ่ง อี พี สอง มันก็ไม่เคยได้เป็น นอกจากจะเลิกแคส ดันได้เป็นเป็นแค่รอบเดียวด้วยซ้ำ ขอผู้คุมสัก สักตาไม่ได้หรอ เบื่อแล้วเป็นผู้เล่นเนี่ยโดนโกงอย่างเดียวเลย ถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยนะจะให้ลุมให้หมดเลย จะไปอะไรนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมอยู่คนเดียว เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวผมจะไปหาผู้คุม แล้วผมจะฟาดผู้คุมให้เละเลย จะแบบเอาให้ตายเลยอะ เราจะไม่ยอมครับผม ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ถ้ามันยังจะแบบเป็นอย่างนี้อยู่ ไม่พอใจแล้ว มาดูดิว่าใครจะอยู่ที่หนึ่ง มีคนเดียว โอ้เงินผมเยอะสุดอะครับ เงินผมเยอะสุดอะสามพันห้าร้อยสี่สิบ เล่นทั้งเกมไม่ได้เงินเยอะ โอ้โห อ้าว อีกแล้ว อีกแล้ว ไม่ไหวละ ขอเปลี่ยนเซิร์ฟ ขอเปลี่ยนเซิร์ฟเลยตอนนี้ เปลี่ยนเซิร์ฟ เปลี่ยนเซิร์ฟ ฮัลโหล ไม่ได้จะเล่นต่อ เปลี่ยนเซิร์ฟ เข้าใจไหม จะเปลี่ยนอันไม่เอาอันนี้แล้ว สองรอบอะ ไม่ให้เล่นน่ะ แล้วจะให้อยู่ต่อทำไมอะ ขอย้ายเซิร์ฟ ค้างอีกแล้ว โอ้ ขอหยุดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ กลับมาต่อนะครับที่เซิร์ฟใหม่นะ เปลี่ยนเซิร์ฟละ เพราะว่าเซิร์ฟนั้นแย่มากอะ อาจจะภาพสวยจริงแต่มันแย่มาก อันนี้นะครับจะเป็นแบบตัดกำลังตีสองครั้งตายนะครับ มันก็เข้าใจได้ง่ายใช่ไหม อันนั้นตีแบบไอ้นั่นเลยอะ มาสิบวิครับ มาดูว่าจะเป็นเกมหรือว่าจะเป็นการตัดกำลัง ถ้าตัดกำลังผมพร้อมอะ พร้อมที่จะแอบครับ ไม่พร้อมที่จะสู้